สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับลาวสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 10 สิงหาคม 65 เนาะคำเตือนจากทางช่องทุกคลิปทุกแนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขแค่นั้นนะคะ แต่ละแนวทางเนาะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 ตัวรองก็คือ 2 กับ 5 0 0 0 1 0 2 0 3 0 5 0 6 0 8 3 0 3 1 3 3 3 5 3 7 3 8 3 ตัวก็ 0 2 5 0 3 5 1 3 5 3 5 7 8 0 2 หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ หรือจะจับคู่ไขว้เอาก็ 0 2 2 0 0 3 3 0 0 5 5 0 5 3 3 5 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ทุกแนวทาง อย่าลืมเอาเราเฉพาะกิจมาด้วยเด้อ4ตัวกับ4ตัวนี้นะ นี่ ลาว VIP กับลาวเฉพาะกิจเด้อ4ตัวกับ4ตัวนี้นะ ต่อไปลาวสามัคคี VIP ตัวเด่นก็คือ1กับ7ตัวรองก็คือ5กับ9นะคะ 1 0 1 1 1 3 1 5 1 7 1 9 7 0 7 1 7 3 7 5 7 7 7 9 9 1 3 5 7 9 7 5 1 9 9 1 5 7 9 1 จับคู่ก็1 7 7 1 1 5 5 1 1 9 9 1ถ้าจะมาก็อีก1331เด้อ สองแนวทางนี้มาจับใส่กันนะ แล้วก็เอาลาวเฉพาะกิจมา สามัคคีมา เพื่อนๆจับเลข4ตัวทั้ง4แนวทาง5แนวทางวันนี้นำมาตั้ง แล้วก็จับคู่ซื้ออันไหนที่มันตรงกันแล้วก็เขียนไว้ก่อนเนาะ แล้วก็เขียนตัวเลขที่มันไม่ตรงกันเพิ่มขึ้นมาก็แค่นั้นเลยเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ พากันกดไลค์ให้บ้างเด้ออย่าพากันดูกันเฉยๆเนาะ ที่จริงมันก็ถูกกับทุกวันอยู่นะ วันละขาก็ยังดีเด้ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขอให้เข้า3ตัวตรงๆเด้อทุกแนวทาง